ก็คือที่ BG เขาเล่าอ่ะพี่เขาบอกว่า กากินังไปขอเวลาแล้วอะไรแบบว่าที่เขาบอกเขาไม่อยากทำแต่ว่า เหมือนแบบกากินังขอมาอะไรเงี้ยพี่ ผมไปฟังความจากฝั่งผมมาแล้ว คือ เขาอ่ะเป็นคนเสนอเวลาให้ คือจริงๆอ่ะไปเจอกันที่ร้านแล้วเขาอ่ะเรียกเข้าไปข้างในแล้วเสนอเวลาให้ว่าเออเขาได้มา3-4 ล้านแล้วนะเอาไปแบ่งกันเวลานี้นี้ ก็คือที่จะสื่อก็คือที่เขาพูดมาคือเขาพูดไม่ตรงครับพี่เขาเหมือนแบบว่าใส่ความพวกผมมา
ปิดชั่วโมงนึงเลยเหรอ
ใช่พี่5 โมงปิด
ได้ปิดชั่วโมง
5 โมงพี่
ปิด5 โมง
แค่เปิด6 โมงป่ะ
เปิด6 โมง
โดดร่มเนื้อ โดดร่มไปติ๊บ
ได้หมดพี่หาที่เลย
คุยกับหมึกยังครับ
ได้ทุกเกมตอนเนี้ย
เนี่ยได้3 นายละ
เนี่ยตีครบแล้วไง พี่บังไงอีกคนหนึ่ง
เมื่อกี้ใครซับมา มองไม่ทัน
ตีครบพอดีเอาพี่บัง
ดูไม่ทัน
แต่พี่บังกับแซมไปไหนไม่รู้อะ ตอนเนี้ย
นะครับ679ครับ
เก็บไว้ก่อน
มีแก๊งหรือเปล่า679ครับ15,000
กินข้าวยังครับสั่งไปแล้วครับ
ส่งสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
กำลัง
ครับ
ครับ
รอมาส่ง
คือ
หิวด้วย
พี่หลงยังไหมพี่
ไปได้ครับไปได้เลยเสื้อสี
อยู่ครับอยู่
ครับคือผมจะมาเล่าให้ฟังกับเรื่องวันนั้นแบบพี่ที่พวกพี่เรียกประชุมกันนะครับพี่ผมไม่ได้มาแล้วผมฟังจากพี่
อ่า
ขอบัตรอีกทีครับขอบัตร
เด่นมาแล้ว ก็คือที่ BG เขาเล่าอ่ะพี่เขาบอกว่า กากินังไปขอเวลาแล้วอะไรแบบว่าที่เขาบอกเขาไม่อยากทำแต่ว่า เหมือนแบบกากินังขอมาอะไรเงี้ยพี่ ผมไปฟังความจากฝั่งผมมาแล้ว คือ เขาอ่ะเป็นคนเสนอเวลาให้ คือจริงๆอ่ะไปเจอกันที่ร้านแล้วเขาอ่ะเรียกเข้าไปข้างในแล้วเสนอเวลาให้ว่าเออเขาได้มา3-4 ล้านแล้วนะเอาไปแบ่งกันเวลานี้นี้
อืม
ก็คือที่จะสื่อก็คือที่เขาพูดมาคือเขาพูดไม่ตรงครับพี่เขาเหมือนแบบว่าใส่ความพวกผมมา อันนี้คือจริงแท้ยังไงไม่รู้แต่ว่าที่สภาเขาก็พูดแต่ที่ผมพูดนี่แหละแต่พอมาพูดกับพวกพี่เหมือนเขาพูดอีกอย่างหนึ่งอะ แต่วันนั้นที่แบบมาประชุมกันเยอะๆอะพี่
วันนั้นพี่จำไม่ได้ว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง
เขาบอกว่ากากินังเป็นคนชวนพี่
เขา ใช่ใช่มันประมาณนี้เขาบอกว่าจริงๆเขาก็อยากทำแหละแต่อะไรสักอย่างมันมี keyword อยู่ผมจำไม่ได้ผมถามพี่เด่นแบบนึง
ผมอยู่วันนั้นอ่ะ แต่คือเจตนาที่จะสื่อเขาบอกว่ากากินังอ่ะเป็นคนชวน
จ่ายค่าก่อนตรงนี้ครับ
ใช่จริงๆแล้วเขาเป็นคนเสนอเวลาให้พี่
เรื่องแบ่งร้านอ่ะ ผมไม่รู้คำพูดเขาชวน100%แต่ว่าผมจำได้ว่าเจตนาเขาสื่อออกมาแบบนั้น
อ๋อโอเค จะไปเปลี่ยนทรงทำเชี่ยอะไรอะ
พี่เด่นไม่อยู่
โอเค
คือมันไม่เกี่ยวอะไรพวกพี่เอาแต่คือผมไม่อยากให้แบบ พวกพี่คิดไปอย่างนั้นเฉยๆเพราะว่าจริงๆอะผมเจอใครผมก็สู้หมดอยู่แล้วเวลาไปอะ ไม่เคยแบบพันธมิตรหรือจะอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะพี่
แต่เราก็มีตี
ประมาณว่าพี่เขาชวนอะไรอย่างเงี้ยพี่ประมาณนั้นครับ
เรามีตีกับ NTR เนี่ยใช่ปะทั้ง BG กับกากินังอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับผม โดน NTR แล้วครับ ก็ผมก็เลยแบบ ยอมไปเลยดีกว่าแบบเรื่อง NTR กับกินังมันแบบตั้งแต่รอบที่แล้วก่อนที่จะแยกย้ายแล้วอะพี่ ก็เหมือนเคลียร์ปัญหาไปเลย
อ่าแล้วถ้าเป็น อย่างนี้ถ้าพี่ไม่อะไรแล้วเราจะไปเอากับ BG ต่อปะเนี่ย
อืมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ น่าต้องเคลียร์กับเรื่อง NTR ไปก่อน คือที่ผมจะมาบอกก็คือผมมาแสดงจุดยืนตัวเองเฉยว่าที่เขาเล่าอ่ะมันไม่ใช่พี่ พี่เท่านั้นแหละครับที่ผมแบบโทรหาพี่วันนั้นนะเพราะว่าผมเข้ามาหลังจากที่พวกพี่ประชุมกันเสร็จแล้วผมฟังจากพี่เด่นแล้วก็คนในแก๊งมา
คือถามว่ามันแบ่งได้มันก็แบ่งได้แต่ว่ามันมีตอนนี้มันมีหลายแก๊งที่ลงมาไงแล้วแบบ
แค่นี้ลูกมาหา
สมมติว่ามีสามแก๊งอะ วันนั้นมันมีสามแก๊ง NTR มันก็เท่ากับเสียผลประโยชน์ถูกปะเหมือนมันโดนลุมอะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับเรื่องนี้ผมก็เลยแบบว่าไม่ได้แย้งอะไรผมถ้าเขาจะตีก็ให้ตีเลยเพราะเขาเป็นคนที่เสียผลประโยชน์ ในภาพที่ออกมา
คือหลังเนี้ย
ครับพี่เน้น
ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็คือตัดไปเลยดีกว่าก็คือเจอแก๊งไหนตีหมด
ได้ครับพี่ได้ครับ เพราะว่าในภาพที่ NTR ถ่ายไว้ก็คือ กากินังกับ BG มันวิ่งมาจากร้านพร้อมกันไงพี่
ว่าไง
เพราะว่า BG เรียกเข้าไปข้างในแล้วก็จะพูดจะแบ่งเวลาอะไรให้สักอย่างเลยแหละพี่
อือฮึ
ใช่ภาพที่ได้ออกมามันก็เลยเป็นอย่างนั้น ก็เลยไม่ได้แย้งอะไร NTR ไปโดนก็โดน
แต่เรื่องส่งเวลาให้ไปงัดอะอันนั้นไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ครับพี่ ครับประมาณนั้นครับพี่ที่ทั้งหมดที่จะอยากมาเล่าให้ฟัง
ครับ เข้าใจเข้าใจเข้าใจละ
ครับพี่ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่ว่ามันจะห่วงกันปะ
พี่จีอะนะ
เพราะว่าบีจีไม่ห่วงหรอกแต่ก็น่าจะมีแบบความหมั่นไส้ส่วนตัวปะ
เน้นๆน่ะมันเที่ยวอ่ะ
เออดูแบบเน้นๆนะดูแบบดูคำพูดก็น่าจะรู้อะ
อาจจะอาจจะ
แต่วันนั้นบีจีก็พูดอย่างนั้นจริงอะผมจำได้ นี่อยู่ฟังพร้อมพี่อะ บอกว่าการกินานเป็นคนเปิดคนชวน
แต่กากินัง ไปที่หลังแต่ BG เรียกเข้าไปถูกปะ ที่ไอ้หมึกบอก
ใช่เหมือนประมาณนั้นแต่ว่า BG บอกว่า กายนาเป็นคนชวน เกียร์แม่งเหมือนเล่ากลับกันนะพี่ หน้ามือกับหลังมืออะไอสัตว์แล้วไม่รู้ว่าไหนจริง
มันต้อง สักฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะมีสักฝั่งหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้ ใช่มันต้องมีสักฝั่งหนึ่งที่ถูกแต่คือไม่รู้ว่าฝั่งไหนถูกฝั่งไหนจริงและอันเนี้ย
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
แน่ดิเฮียแล้วใครจริงใครถูกดิกูเริ่มงงกัน
ใจ มันหายสงสัยไปอยู่ที่เธอ
BG มีกี่คนอ่ะ
น่าจะรักกว่ากากินังเลยพี่เห็นแบบชื่อมันโล่งด้วยรายชื่ออะ
29ปะ
29แคฟเฟสครับพี่
มีคนโดนใบแดงมีคนโดนใบแดงด้วยพี่
เนี่ย28 พี่ตอนเนี้ยเฟสอะไอทีม
ใครอ่ะ
ไปพิมพ์โดนใบแดง
ใช้บั๊กอ่ะใช่ปะ
ใช่บัค
เลื่อนเจออยู่
บัคแคนเซิลอนิเมะ
ทำไงวะบักแคนเซิลอนิเมะ
ใช้อีโมพี่
อ๋อ
ใช้โมแล้วแบบ เหมือนโดนปืนยิงล้มแล้วก็ไอ้นี่มา
ถ้าอย่างงี้มันก็เท่ากับว่าตั้งใจกดปะวะ
ใช่
ตั้งต้องการกด
เพราะว่าจะกดอีโมได้มันก็ต้องกด F3 ไม่ F3 ก็กดไอพิมพ์อ่ะ
พิมพ์ใช่
ไม่ก็ตั้งคีย์บายพี่
ตั้งใจ
มันไม่มีทางที่แบบว่า เล่นๆอยู่แล้วแบบไปโดนได้อะ F3 มันก็ไม่ได้ จำเป็นอยู่ในไฟอยู่แล้ว
ใช่มันแค่ emote เมนูอะพี่ F ไอเนี่ย ที่จะพิมพ์ emote ขึ้นมา
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ อันนี้เล่นมุกกันเหรอ ว้า ขอบคุณวิสิต10 ดาวครับ ขอบคุณ คุณอานนท์ขอบคุณพี่ครับซับเดือนแรกครับ Welcome to my fam ครับผม ขอบคุณพีรพลครับพีรพล75 ดาวครับ อ๋อมันตั้งปุ่มลัดได้ มันยังตั้งได้อยู่อีกเหรอ
เรียบร้อยประเทศปิด1 ชั่วโมง
มันยังตั้งได้วะ
ไปดิพี่
พี่หลงเล่นอะไรอ่ะ
จีดา
ครับจีไงโดดร่มไหม
ดีพี่ไหม
เจอกันนะพี่
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.